สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เป็นวันแห่งอุปสรรคของผมจริงๆนะครับ เป็นวันที่ไม่สะดวกเลยนะครับทำอะไรก็ ติดจริงๆ นี่คือวันที่เรา ติดขัดนะครับ แอล เอส ไปซื้ออะไรมาแล้วนะครับ ได้มาครบ มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประกอบเข้าไปแล้ว นะครับ ประกอบเข้าไปแล้วซีลปั๊มน้ำใส่ไม่ได้นะครับ ได้ของโซนิกมา โซนิกมันจะใหญ่กว่าของ แอล เอส ประมาณสองมิลนะครับ โซนิกเขาจะใหญ่กว่า ก็เลยใส่ไม่ได้ก็ก็ไม่เสร็จอีกนะครับ ก็เหมือนเดิม ก็คือก็ คิดว่าจะเอาให้เสร็จวันนี้เลยแหละนะครับตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ ห้าโมงเย็น ว่าจะประกอบซีลปั๊มน้ำก็ใส่น้ำมันเครื่องเข้าไปก็น่าจะเสร็จแล้ว แต่ไม่ได้ครับไม่เสร็จนะครับ ขนาดคนขายเขาบอกว่าเออของ แอล เอส มันจะเล็กกว่าของโซนิกนะเนี่ย โซนิกใส่กับ แอล เอส ไม่ได้นะ แต่ก็ได้ของของโซนิกให้เราเหมือนเดิม ของโซนิกของคลิกเขาจะใส่ด้วยกันนะครับ ทีนี้ เจ้าคลิก หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ เปลี่ยนวาล์ว ไอ ดี เนาะ เปลี่ยนวาล์ว ไอ ดี นะครับ ตัวนี้คือวาล์ว ที่ได้มาใหม่อีกนะ วาล์วอีกตัวที่แรก อันนี้ตอนเช้าว่าจะใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ เอาวาล์วมา สวมไม่เข้านะครับ แกนใหญ่ วาล์วอีกตัวหนึ่งนะแกนใหญ่นะครับก็ใส่ไม่ได้ทีแรกก็เอ๊ะ เอา reamer มาเล็กหรือเปล่าวะเราก็ ดูแล้ว มันก็ได้หมดนี่ก็เลยลองเอา ตัวอื่นมาสวมก็สวมได้นะครับ ก็สรุปเป็นที่วาล์วขนาดวาล์วใหม่แท้ๆนะครับก็ยังใส่ไม่ได้นะครับ ยังสเปคมาไม่ ไม่เหมือนกันนะ โตกันนิดเดียวนะครับ ก็ไม่ได้อีกวันนี้นะครับคือสองคันเนี่ย วันนี้ไม่จบสักคันนะครับทีแรกว่าจะให้จบสักคัน ว่าจะจบงานสักคันหนึ่งก็ไม่จบสักคันนะครับ ทีนี้ตัวนี้ก็ได้วาล์วมาแล้วละครับเนี่ยตัวนี้ใช้ได้แล้วนะครับ ก็คงจะต้องเป็นจบวันพรุ่งนี้เหมือนเดิมนะครับเนื่องจากว่ามันเย็นแล้วครับตอนนี้ครับมันค่ำแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ทำต่อแล้วนะ นี่คือวันแห่งอุปสรรคเลยนะครับ นี่คือวันแห่งอุปสรรคเลย ไม่ได้สักงานนะครับ คือไม่ได้เปิดหน้าร้านนะครับคิดว่าจะจบรถ สองคันนี้เลยนะ คัน แอล เอส กับคันคลิกนะครับสุดท้ายก็จบไม่ได้นะครับ นะไม่เป็นไรเราก็คิดบวกเข้าไว้นะครับ สู้ต่อไป แต่มันก็อารมณ์เสียนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราไปซื้ออะไรเขาหยิบให้ไม่ตรงรุ่นนะครับ ของโซนิกนี่อยู่ในบ้านอยู่ในร้านผมมีสี่ห้าตัวนู่นนะไปซื้อของ แอล เอส เขาก็บอกอยู่คนขายคนที่หยิบมาให้ก็ มันใช้เล็กกว่ากันนะเล็กกว่าของโซนิกนิดนึง มันใช้กับโซนิกไม่ได้เออเราเราก็รู้อยู่ครับเราถึงได้ไปซื้อไงเพราะว่าของเรามันไม่มีนะครับ แต่พอหยิบให้เราก็ไม่ตรงเหมือนเดิม ก็ได้ของพวกตระกูลโซนิกพวกคลิกให้เราเหมือนเดิมครับก็เก็บไว้ในร้านอีกต่อไปเดี๋ยวค่อยไปซื้อตัวใหม่อีกครับไม่เป็นไรเดี๋ยวทำอย่างอื่นต่อเดี๋ยวทำอย่างอื่นไปก่อนนะครับ ก็ แอล เอส มันเขาก็น้องเขาก็ให้มีอะไรมาให้ใส่หลายตัวอยู่นะครับเดี๋ยวจะใส่ตัวอื่นให้เขารอไปก่อนก็จะมีเปลี่ยนปั๊มเบรกหน้านะครับปั๊มบนนะครับแล้วก็มีใส่เกียร์โยงนะครับแล้วก็ใส่ชิวใส่ชิวใหม่นะครับให้มันเหลือแค่ตีนปั๊มน้ำเหลือวิ่งไปซื้อในตัวเมืองแป๊บเดียวครับส่วนคันคลิกเนาะคันคลิกก็น่าจะจบได้ในพรุ่งนี้เหมือนกันเพราะว่าเราได้วาล์วมาแล้วโอเคตัวนี้เราก็บดวาล์วรอเรียบร้อยแล้วนะครับวาล์วไอเสียนะครับที่วาล์วไอเสียมันรั่วนะแต่วาล์วไอดีนี่ได้เปลี่ยนใหม่เลยนะครับเนื่องจากว่าไอไอตรงหน้าสัมผัสใบวาล์วนี่มันสึกหมดแล้วนะครับในวาล์วตัวเดิมนะโอเคนะช่างมันมันก็มีอุปสรรคบ้างเลยนะครับในการทำงานนะครับไม่มีใครที่จะทำงานแล้วลื่นไหลได้ตลอดนะครับแต่บางทีเราก็มีอารมณ์เสียบ้างนะครับอ่ะอาจจะเป็นคลิปที่เป็นการระบายอารมณ์ออกนิดนึงนะครับท่านผู้ชมก็อย่าว่ากันนะครับอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ดูต่อคันไหนจะเสร็จก่อนนะครับถ้าคันนี้ได้วิ่งเข้าเมืองเข้าไปในตัวเมืองแต่เช้าก็มาประกอบแป๊บเดียวครับไอ้เจ้า แอล เอส นะ แอล เอส นี่ทำแป๊บเดียวเสร็จเลยนะอ่ะแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ